สวัสดีครับพบกับต้อมมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้จะพามาดู โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับผม double cab นะครับผมเครื่องยนต์ สามพัน นะผมเป็นตัว G ตัวท็อปเลยครับเกียร์ธรรมดานะครับผมรถปี สองพันสิบเอ็ด จดใช้งานปี สองพันสิบสอง นะครับผมคันนี้นะครับผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดผ่อนตลอดสัญญาเพียง หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญาฟรีค่าจัดส่งนะครับผมคันนี้อ่ามาเริ่มด้านหน้ากันเลยนะครับผม ด้านหน้าก็มาด้วยนะผมไฟตัดหมอกนะครับผมกระจังหน้าโครเมียม นะครับผมเป็นโลโก้ของ โตโยต้านะครับผมตัวนี้เป็นพิเศษก็คือเป็น Prerunner ครับตัวสูงนั่นเอง นะครับผมอ่ะมาดูด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างไฟเลี้ยวนะผมก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับผม ที่สำคัญคันนี้นะผมอ่า แม็กเดิมยางเดิมนะครับ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผม ที่เปิดนะผมก็จะเป็นชุดโครเมียมของตัววีโก้แชมป์นะครับ ตอนนี้เป็นสี่ประตูนะครับผม มาชมด้านหลังครับ ตัวยกสูงก็จะอยู่ประมาณนี้นะผมเป็นตัวสูงเลยด้านหลังก็จะมีตัวที่ที่เหยียบที่เหยียบขึ้น หรือว่ากันชนท้ายนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว G ตัวท็อปเป็นโลโก้ Hilux ตัว G นะครับผมวีโก้แชมป์นะครับ พิเศษสุดก็คือจะมีกล้องด้านหลังนะครับผมคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูภายในรถครับ มาชมภายในรถนะครับผมคันนี้คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับผมสีเทาแบบนี้เลย นะครับ ก็ผ้าก็จะเป็นเบาะผ้าเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมเบาะ ส่วนตัวของเบาะนะครับผม พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย มัลตินะครับผมก็จะมีแอร์แบ็ก ฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม เกียร์จะเป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับผม เครื่องเสียงใช้งานเดิมปกติ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม ระบบแอร์ ใช้งานปกติเย็นฉ่ำนะครับผม อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์ สามพัน นะครับผม ตัวคานหน้าเดิมเครื่องเดิมนะผมไม่มีรอยเยิ้มนะครับผมเครื่องสวยนะครับจะมีระบบช่วยเบรกก็คือระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองซึ่งอยู่ด้านในคันนี้นะครับผม ด้านบนก็จะมีตัว ปั๊มโตโยต้านะผมเป็นปั๊มเดิมจากโรงงานนะครับ สีเดิมนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Toyota Vigo Champ Double Cab คันนี้นะครับผม คันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะผมเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ดจดใช้งานปี สองพันสิบสอง นะผมเป็นตัว วีโก้แชมป์ Double Cab เครื่อง สามพัน ตัว G นะผมเกียร์ธรรมดานะผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า หก ห้า แปด แปด ต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ